สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็น บรรยากาศของน้องโชคดีรอดนะครับผม เขา ตื่นเช้ามานะครับผม เขาก็จะเล่นแบบนี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เล่นนะครับ เขาอยากเล่นนะครับ อยากเล่นกับคุณพ่อนะครับ อยากมีเพื่อนเล่น ไม่มีอะไรเล่น เขาก็เลยเล่นแต่กับคุณพ่อนะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 เขาซุกซนนะครับ เขาขี้ดื้อ เขาขี้ดื้อ เขาซุกซนนะครับ อยากเล่นกับคุณพ่อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ อยากเล่น คุณพ่อทำไมไม่เล่นกับหนูบ้างเลยเนี่ย หนูอยากเล่นนะ จะบอกให้ หนูเป็นเด็กก็เป็นเด็กเหมือนเดิมนะ จะบอกให้คุณพ่อนะ ทำไมไม่มีเวลาให้หนูบ้าง หนูก็อยากเล่นกับคุณพ่อ โอ้ย ลูกเอ้ย ลูกพ่อก็อยากทำงาน ลูกก็อยากเล่น โอ้ย ทำไมมันต่างกันเหลือเกินนะครับผม พ่อแม่พี่น้องเนี่ย เขาก็อยากเล่น อยากคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อจ๋า อยากคุยด้วย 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 หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วย นี่ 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 ทำไมเป็นแบบนี้ คุณพ่อนะ ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมไม่เล่นกับหนู บางทีคุณพ่อก็ ไม่มีเวลา พ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวก็นึ่งข้าวให้คุณยายซ้ายนู่นนี่นั่นนะครับผม กลัวคุณยายซ้ายจะรังเกียจนะครับ เวลาโดนตัวน้องนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เวลาถูกตัวน้อง เวลาโดนน้องเนี่ย บ่าวต๋อยก็กลัวยายซ้ายจะรังเกียจเอานะครับ แล้วเวลาไปนึ่งข้าวนึ่งอะไรนะครับผม แล้วเราจะใส่บาตรด้วยนะครับ เราจะใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม อย่าไปโดนตัวเขาซะมากกว่านะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่า โดนตัวน้องแล้วเขาจะ มันไม่ดีนะครับผม ถ้า ล้างมือลูบแป๊บๆ เนี่ย มันไม่ได้นะครับ เราต้องสะอาดพอ พ่อแม่พี่น้อง แล้วค่อยใส่บาตร เราก็ต้องล้างสไลอย่างดีอะไรอย่างดีนะครับผม สู้เราไม่จับน้องดีกว่านะครับ ตอนที่เราจะใส่บาตรนะครับผม แล้วค่อย ใส่บาตรเสร็จแล้วค่อยมาจับน้องก็ได้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือรักษาความสะอาดให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ บ่าวต๋อย จะรักษาความสะอาดไว้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่า โอเค ถ้าเกิดว่าใส่บาตรอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้คุณแม่ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่อยมาจับตัวน้องก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเราสามารถ นั่นได้เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถ อะไรนะ เรา สามารถมาจับน้องได้อะไรเล่นกับน้องได้นะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้จับ ข้าวจับปลาให้ ผู้มีพระคุณเราแล้วนะครับผม นี่แต่เขาชอบหยอกนะครับชอบหยอกชอบเล่นกับคุณพ่อเขาเขากัดไม่แรงหรอกครับกัดแน่ๆๆๆๆกลัวคุณพ่อจะเจ็บ เขากัดแต่เขาหมั่นเคี้ยวคุณพ่อนะครับทำไมไม่เล่นกับหนู ทำไมไม่เล่นกับหนูหนูโกรธแล้วนะคุณพ่อหนูโกรธแล้วนะ เขากัดไม่แรงหรอกครับแต่ว่าเขาอยากกัดเขาหมั่นไส้คุณพ่อเขา นี่เขาหมั่นไส้คุณพ่อเขาพ่อแม่พี่น้องนะ เขาอยากกัดให้คุณพ่อรู้สึกนะครับผมหนูก็อยากเล่นกับคุณพ่อนะ จะบอกให้ ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากเล่นนะหนูก็ยังเด็กเหมือนเดิม ทำไมคุณพ่อไม่เข้าใจหนูบ้างเลยนี่ หนูอยากเล่นกับคุณพ่อหนูอยากมีเพื่อนหนู อยากได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อบ้าง บางทีคุณพ่อก็มีภาระหน้าที่นะพ่อแม่พี่น้องมีภาระหน้าที่มีอะไรนะครับผมก็มีเวลามาดูแลเขา ก็ให้ความรักเขาอย่างเต็มที่นะครับตามที่คุณพ่อมีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เขาชอบมากัดมาแทะมาเล็มคุณพ่อนะครับผมกัดเบาๆหรอกเขากัดไม่แรงหรอก กัดเบาๆนิดเดียวกลัวคุณพ่อเขาเจ็บแต่อยากให้รู้ว่ามาเล่นกับหนูบ้าง มา นี่กับหนูบ้างไม่ใช่ทิ้งหนูไว้คนเดียวพ่อแม่พี่น้องบางทีคุณพ่อก็ไปทำงานนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็อยากทำงานแต่อย่างวันนี้นะครับผมคุณพ่อก็ลงวัดนะครับผม เอาของไปจังหันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอาของไปจังหันวันนี้นะแล้วค่อยกลับขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปงานผูกแขนนะครับมี พี่แหวงนะครับผมเขาเป็นทหารพรานอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง แล้วเขากลับมาแล้วเขาอยากผูกแขนนะครับเขาก็เลยมา หายายซ้ายนะครับให้ไปผูกแขนหลานด้วย ยายซ้ายก็เลยสั่งให้บ่าวต๋อยนี่ ไปนะครับเพราะว่าสาวันไปที่อื่นแล้วนะครับสาวันไปบ้านกวนบุญแล้วบ่าวต๋อยก็รับหน้าที่นะครับไปผูกแขนให้ พี่แหวงนะครับซึ่งเป็นทหารพรานอยู่ศรีสะเกษนานๆเดือนหนึ่งค่อยกลับมาครั้งหนึ่งนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ครับ เขากัดไม่แรงหรอกเขาก็กัดเบาๆเขากลัวคุณพ่อเขาเจ็บ แต่เขาอยากเล่นกับคุณพ่อเขา เขาบอกมาเล่นกับหนูเล่นกับหนูเข้าใจหรือเปล่าคุณพ่อนะไม่เคยเข้าใจหนูเลย อยากเล่นหนูอยากเล่น เข้าใจหรือเปล่าคุณพ่อนะเข้าใจหรือเปล่า ทำไมเป็นแบบนี้คุณพ่อนะใจดำกับหนูมากเลยพ่อก็มีภาระลูกเอ้ยพ่อก็อยากเล่นอยู่ แต่มีภาระ เขาหยอกพ่อนะเขาหยอกไม่แรงนะพ่อแม่พี่น้องเขาเอาส่วนที่ว่า ไม่เจ็บมากัดคุณพ่อนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาต้องการความอบอุ่น เขาต้องการคุณพ่อคุณแม่ ต้องการเพื่อนนะครับผม พ่อแม่พี่น้องในตัวเดียวกันนะ เขาจะรวมอยู่ด้วยกัน ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวต๋อย กกอก แล้วก็น้องโชคดีมารวยครับผม ครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวลงใหม่ก็แวะมาช่วยชมคลิปของบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม